หลังนี้หลังนี้ หลังนี้แหละ สวัสดีตอนเช้าจ้า พี่น้องมื้อนี้น้ำก็จะพาพี่น้องไปทำงานนำกันเนาะจ้ะจะเอารถไปส่งเนาะไปรับจ้างเลยจ้ะบ่แม่นรถของพวกน้ำก็คือเป็นรถของเอ่อเพื่อนน้ำเนาะเฮาก็แค่มีหน้าที่เอาไปส่งให้เขาซื่อๆเนาะจ้ะ ก็รับค่าจ้างไปเนาะน้ำก็จะไปอั่นเป็นเพื่อนพี่วินไปเฮ็ดงานนำกัน <laughs> ไปซอยเฮ็ดงานไปซอยให้กำลังใจเนาะจ้ะ บางทีอั่นก็สงสารเนาะจ้ะอันมื้อนี้พวกน้ำจะไปแมนเชสเตอร์เด้อจ้ะไปทางแมนเชสเตอร์ก็ตั้งแต่ล็อกดาวน์มาน้ำยังบ่ทันได้พาไปทำงานอีกเนาะจ้ะก็นานแล้วเนาะ ก็ไปพร้อมกันเลยจ้าพี่น้อง จ๊ะเอ๋ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วเนาะบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งตอนออกมาเพราะว่า ตอนแรกน้ำคิดว่าเออคือจั่งแดดสิออกอิหยังประมาณนี้นะแต่ว่า กลายเป็นฝนตกมืดตลอดทางเนาะจ้ะมื้อนี้ก็คืออั่น English weather เด้อจ้ะก็ประมาณว่าอั่น <laughs> แฟนน้ำว่านะมันก็แม่นอีหลีล่ะประเทศอังกฤษจะประมาณนี้เด้อจ้ะแฉะฝนตกแล้วก็แฉะเนาะ ก็ใกล้ฮอดแล้วแหละอีกจักหน่อยตอนเราโหลดรถมื้อเช้านี่ก็หนาวอยู่เหมือนกันนะแปดองศาลมแบบลมวอยๆหน่อยๆเนาะจ้ะน้ำบ่ได้เบิ่งอั่นอากาศนำเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้เนาะจ้ะ บัดนี้อั่นง่วงนอนเด้อบัดนี้อากาศแบบนี้มันเฮ็ดให้ง่วงนอนพี่น้องจ๋าอย่างที่น้ำบอกเนาะจ้ะรถคันนี้น้ำเอามาส่งเนาะบ่แม่นรถน้ำ เอ่อเขาซื้อกันอยู่ประมาณ ราคาอยู่ประมาณ สองพัน ปอนด์เนาะจ้ะ สองพัน ปอนด์ก็ประมาณ แปดหมื่น เนาะ แปดหมื่น บาท บ้านเฮารถปี สองพันสิบเอ็ด เนาะจ้ะ Fiat Panda อิหยังสักอย่างนี่แหละเนาะมืดอึกคือ มืดคักมืดแน่ Say hello darling.
Hello.
Hello.
I said hello.
Yes, you did.
I said hello.
<laughs> Say hello แล้ว
Hello, hello.
เดินทางต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า This one.
Yeah, I'm on the sun.
ถึงแล้ว
fifty-eight.
No number. ฟังเลยแล้ว ตรงนี้แหละ ฮะ You put your lights on. Put the lights on or not?
Jacket.
เฮ็ดงานตากฝนตาละโตน บอกนางว่าบ่ต้องลงไป เดี๋ยวเปียก หนาวพร้อม ผมเสียทรงหมด You say you ruin your hair.
Yeah.
<laughs>
Um, what am I doing? Not many of them. Work.
เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมกลับบ้านกันเลย Going home. แวะปั๊มน้ำมันนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ ใครบางคนหิวข้าว น้ำอยากเข้าห้องน้ำน้ำละ อีกตั้งไกลเนาะก็จะถึงบ้านประมาณ สองชั่วโมงพุ่นนะ All cars here. Or you go on truck one.
That's car bay I know it. It's not taking too long.
Oh, yeah, the truck on.
ไปจอดหม้องรถสิบล้อก็ได้ดอก เอ่อ He go in front of that car, I think. ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย It's full.
There is. Oh, it's full, isn't it?
Yeah. วินหามันจอดรถ Here โอ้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 ตรงหน่อยพี่ ตรงหน่อยพี่หมดแล้วเออฝนตกโอ้หนาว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 ยังหนาว Which one? เออ No advertise <laughs> บ่ได้โฆษณาเด้อเพิ่นว่าหม้องจอดรถนี่สะอาดอยู่เดะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันเด้อบ่ค่อยมีคนหลายปานใดน้ำก็จะเดินทางกันต่อไปเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ถึงบ้านแล้วจ้าท่านผู้ชม เมื่อย นั่งรถนี่เป็นหยังที่เมื่อยเนาะ คนขับก็คือสิเมื่อยคัก แล้วก็ฝนตกตลอดทางเนาะจ้ะ มืดอึกคือทั้งมื้อ นี่ล่ะ อากาศของประเทศอังกฤษก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ ชื้นๆเนาะ ที่น้ำอยากพาไปมื้อนี้ก็อยากพาไปเบิ่งสถานที่ใหม่ๆบ้างอิหยังบ้างเนาะจ้ะออกไปข้างนอกเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายหลายเพราะว่าฝนมันตกอย่างที่น้ำบอกเนาะ การเฮ็ดงานของพี่วินเนาะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอันเอาไว้มื้อใหม่แล้วสิพาไปเที่ยวใหม่มื้อที่อากาศดีๆเนาะจ้ะสิพาไปเที่ยวอีกเนาะสิได้เห็นการทำงานของพวกเขาเนาะว่าเป็นเป็นยังไงบ้างทำงานอะไรยังไงที่ไหน <laughs> เนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้องถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ้าหวัดดีจ้า
Bye.